เยาวชน หญิงนะครับอายุไม่เกิน12 ปีนะครับไพศาลพบกระโดนนะครับ เป็นการเคลียร์เล่นนะครับครั้งแรกนะครับของทางละลมพนูนะครับลูกข้ามคานไปนะครับ
โอ้แรงเยอะเตะเลยสนามเลยอ่ะ ตัวยังสูงเลยเนาะ
เป็นลูกตั้งเตะของทางสังคม
นี่นะฮะฟุตบอล รุ่นนักเรียนนะฮะ
ผ่านมายังติดอยู่ที่สังเคินชิปนะครับไปด้านกราบซ้ายนะครับ
กองเชียร์นักเรียนเพียบเลยนะ
แรงไปนะครับเป็นลูกออกนะครับ
นี่นะ ครับ คนนี้ก็อุ้ยสวยมากครับอุ้ย
เป็นลูกทุ่มของทาง
นี่ฮะขวัญใจชาวเรียวๆนะฮะ
ละลมพนูนะครับ
<laughs> นี่นะครับก็ชมบรรยากาศก่อนนะฮะดูดิ
ยังติดอยู่ที่สังเคินหมายเลข3นะครับสาดไปทางด้านกราบ ซ้ายนะครับ และลมพนูทำลูกออกและเป็นลูกทุ่มนะครับทุ่มให้หมายเลข10หมายเลข10โอ้โห นะครับไปสกิดบอลนิดนึงนะครับแล้วก็ล้มนะครับ ยังติดอยู่ที่สังเกตอีกครั้งหนึ่ง ลูกแรงไปนะครับออกทางด้านหลังนะครับ เป็นลูกตั้งเตะของทาง โรงเรียนละลมพนู
สูงอยู่เนาะปออะไร
เปิดมาโดยผู้รักษาประตูไม่ผ่านสังเคิน แต่ว่าทำลูกออกไปนะครับเป็นลูกทุ่มของทางละลมพนู
เขาเตะมารูปปฐม เขาเตะมารูปปฐม ฮะเขาเตะมารูปปฐมใช่ไหม อ๋อก็เลย เอาไปเกิน12นี่นะฮะบรรยากาศนะครับ คนถ่ายคลิปก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องบอลด้วยนะ
ลูกทุ่มของละลมพนูนะครับทุ่มไปติดหมายเลข3ละลมพนูมาละลมพนู ผ่านบอลมานะครับแล้วก็ทำลูกออกไปนะครับ
โอ้ ออกครับออก นี่ฮะกีฬาปยาวิเศษนะฮะ
เป็นลูกทุ่มของละลมพนูครับหมายเลข 11
สร้างเยาวชนให้ห่างไกลยาเสพติดนะครับ
ยังอยู่ติดอยู่ที่หมายเลข10และหมายเลข
โอ้ยโอ้โห
10โอ้โห ลูกออกลูกเข้าไปแล้วนะครับ
ไม่
มองไม่ทันเลยนะครับพอดีติดถ้วย <laughs> หมายเลข11
ก็จะมีเสียงภาคด้วยผมก็สอดแทรกด้วยนะฮะ
10 หมายเลขอะไรนะครับที่ติดเข้าเมื่อกี้ หันหลังหน่อยครับ
ลูกเดียวเข้าเลยฮะ
20 โอเคครับผม
ปั๊บโอ้ย โอ้ยประตูตัวใหญ่โพดเนาะ <laughs> จะเตะเข้า ประตูสูง
ธนพัฒน์นะครับทวีพจน์นะครับ
โอ้เด็กครับ อนาคตของชาตินะฮะ
ทำประตูที่2นะครับให้กับทางละลมพนู
มี สาวๆด้วยนะ โอ้นี่ครับทำเรียวด้วยได้งานด้วยนะครับ
เป็นลูกทุ่มของทางละลมพนูหมายเลข10หมายเลข10ไม่ผ่านผู้เล่นของทางสังเงิน
ยอดปังๆมากเลยฮะ
ดักลูกออกมาได้ยังติดอยู่ที่หมายเลข12หมายเลข12ส่งไปให้เพื่อนหมายเลข10 10 10ว่าไง 10ผ่านไป 3 ตัวแล้วก็ยิงไม่ผ่านผู้รักษาประตูของทางละลมพนู
โอ้ ย โอ้ย โอ้โห ลีลาดีมากเลยครับ
ละลมพนูจับลูกมาแล้วโยนสาดยาวมาเลยทีเดียวให้หมายเลข10 หมายเลข10 ว่าไง
แต่ประตูตัวใหญ่มาก โอเคนะครับ เท่านี้ก่อนนะครับพอดี memory จะเต็มนะฮะ
หมายเลข 10ทำชิปมาให้หมายเลข3หมายเลข 3 แล้วก็โอ้โหพลาด
ไว้เก็บภาพบรรยากาศต่อไปนะฮะ